สวัสดีค่ะ I Me My Mine เที่ยวง่ายๆ สไตล์เราเอง วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว ไม่ใช่ ไปฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อกันนะคะ วิธีการเดินทางในวันนี้ เราจะใช้การเดินทางด้วยรถใต้ดินหรือ MRT นั่นเอง เริ่มต้นการเดินทางที่สถานี MRT ใกล้บ้านของคุณได้เลยค่ะ จากนั้นอย่าลืมดูป้ายว่าปลายทางของเรา เราจะต้องขึ้นรถฝั่งไหน ซ้ายหรือขวา แน่นอนค่ะ ว่าวันนี้ปลายทางของเราคือสถานีกลางบางซื่อ ก็ต้องลงที่ MRT สถานีบางซื่อ รอรถไม่นานเลยนะคะ วันที่เราไปเป็นวันอังคารตอนเช้า คนก็เลยไม่เยอะมาก พอออกมาจากขบวนรถจะมีป้ายบอกทางชัดเจนสุดๆไปเลยค่ะ สถานีบางซื่อทางออก 3B นะคะ หรือทางออก 3 นั่นเอง จากนั้นก็เดินตามป้ายไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอเราออกมาจากสถานีก็จะเจอป้ายบอกทางอีกนะคะ ป้ายบอกให้เดินผ่านอุโมงค์ทางเชื่อม และคราวหน้าถ้าเราจะมาขึ้นรถไฟไปต่างจังหวัด ก็สามารถใช้เส้นทางนี้ได้เหมือนกัน สะดวกมากๆเลย พอเดินผ่านอุโมงค์มาก็จะมีป้ายบอกทางอีกนะคะ ว่าให้เราเลี้ยวไปทางไหน เดินตามป้ายมาเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับป้ายบอกทางไปฉีดวัคซีน มีตลอดทาง ถ้าไม่มั่นใจสามารถถามพี่ๆรปภ.ได้เลยค่ะ เราจะเดินตามป้ายไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเดินออกมานอกตัวอาคารนิดนึงค่ะ มองหาป้ายเบอร์ 2 หรือประตู 2 นั่นเอง ด้านหน้าจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำ เราสามารถ walk in มาได้เลยนะคะ หรือถ้าใครลงทะเบียนกับค่ายมือถือเอาไว้ ก็เดินเข้าช่องนั้นๆได้เลยค่ะ ด้านในก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกว่าเราจะต้องไปจุดไหน หรือต้องทำอะไรบ้าง รวมถึงยังมีป้ายบอกอย่างชัดเจนอีกด้วย ไม่ต้องกลัวหลงหรืองงเลย แต่วันนี้เราขออนุญาตไม่ถ่ายบรรยากาศด้านในนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนเจ้าหน้าที่และคนอื่นๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ การฉีดวัคซีนรวดเร็วมากๆเลยนะคะ เราใช้เวลาในการลงทะเบียนและฉีดวัคซีนแค่ 15 นาทีก็เสร็จแล้ว และนั่งรอดูอาการอีก 30 นาที จากนั้นก็กลับบ้านได้เลยค่ะ อีก 3 วันเขาจะอัปเดตให้ในหมอพร้อม หากใครต้องการขอวัคซีนพาสปอร์ต อีก 3 วันก็ลงทะเบียนขอวัคซีนพาสปอร์ตได้เลยค่ะ ขากลับเราก็เดินออกนอกตัวอาคาร เลี้ยวซ้ายไปนิดนึง กลับเข้าตัวอาคารก็จะเจอป้ายบอกทางไป MRT ค่ะ หรือเหมือนเดิม ถ้าหาไม่เจอหรือไม่มั่นใจ ถามพี่รปภ.ได้เลยค่ะ พี่ๆน่ารักทุกคน การมาฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นของเราครั้งนี้เป็นเข็มที่ 4 แล้วนะคะ เราสามารถเลือกวัคซีนได้เองเลย ที่นี่มีทุกยี่ห้อ และการฉีดวัคซีนครั้งนี้ก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ดูแลดี น่ารักทุกคน สถานที่เย็นสบาย กว้างขวาง เดินทางง่าย สะดวกและรวดเร็วมากๆ อย่าลืมดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเราเองด้วยนะคะ ฉีดวัคซีน ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ แล้วเราจะได้มีความสุขในทุกๆวัน ชีวิตมันสั้น ใช้ทุกวันให้มีความสุขนะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ